สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขตแดนมิติที่ลึกล้ำ ผู้พิทักษ์ประตูไม่มีสีหน้าด้วยดินหนาทึบใต้ฝ่าเท้าของเขา พลังที่พลุ่งพล่านในทะเลยังคงรวบรวมต่อไปราวกับว่าทุกสิ่งในทะเลอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ทะเลใสเปลี่ยนเป็นขุ่นเมื่อน้ำและดินรวมกัน แรงดูดที่แข็งแกร่งปลดปล่อยและดูดเรือแห่งความจริงที่จางลั่วเฉินอยู่ ในเวลาเดียวกันฝุ่นก็ฟุ้งกระจายไปในอากาศและล้อมรอบจางลั่วเฉินจากทุกทิศทุกทางราวกับว่าสัตว์ร้ายโบราณบางตัวอ้าปากจะกลืนทุกสิ่ง ดินแดนเบื้องล่างฝังทั้งหมด ผู้พิทักษ์ประตูพูดด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ จางลั่วเฉินรู้สึกได้ชัดเจนว่ากฎฟ้าดินถูกควบคุมโดยผู้พิทักษ์ประตูเขาอดไม่ได้ที่จะมีภาพลวงตาว่าเขาต่อต้านคนทั้งโลก จางลั่วเฉินหลีตาลงและเคลื่อนไหวทันทีเขาเอื้อมมือออกไปกฎแห่งมิติเกือบล้านข้อก็ปรากฏขึ้น ฝ่ามือของเขาเปลี่ยนฟ้าดินฝ่ามือแต่ละอันก็เหมือนภูเขาสูงตั้งงานนิ้วทั้งห้าของเขากลายเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ห้าลูกที่รองรับฟ้าซึ่งยึดกำแพงฝุ่นไว้กับที่ ทำลาย จางลั่วเฉินตะโกน พลังแห่งมิติอันทรงพลังถูกปล่อยออกมาและกลายเป็นพายุมิติที่มองไม่เห็นซึ่งกวาดล้างไปทุกทิศทาง ปั้ง ไม่ว่าพายุฝุ่นจะรุนแรงแค่ไหนในขณะนั้นมันก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆและกลายเป็นกระแสอากาศสีกากี อย่างไรก็ตามอากาศก็ไม่กระจายไปดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีชีวิตแทน พวกเขาผสมผสานกันและปกคลุมพื้นที่ว่าง ครอบคลุมพื้นที่ทะเลทั้งหมดที่จางลั่วเฉินอยู่ คึม ฟ้าร้องและฟ้าผ่าที่รุนแรงระเบิดออกมาจากอากาศที่ปะปนกันพร้อมด้วยกลุ่มเปลวไฟสีเงิน พลังปาที่มันปล่อยออกมานั้นน่ากลัวมาก ด้วยพรจากกรอบเขตแดนแห่งความจริง ผู้ดูแลประตูจึงเป็นเรื่องยากที่จะรับมือเคล็ดวิชาทั้งหมดของข้าถูกระงับอย่างเห็นได้ชัดหากผู้เฝ้าประตูเชี่ยวชาญกรอบเขตแดนแห่งความจริงนั่นคือมหาสมุทรแห่งดวงดาวไร้ชายฝั่งข้าเกรงว่าจะไม่มีผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์แห่งพระราชวังเทพแห่งความจริงคนใดสามารถข้ามเขตที่เก้าของทะเลได้ จางลั่วเฉินคิดกับตัวเองจริงๆแล้วจางลั่วเฉินไม่คุ้นเคยกับกรอบเขตแดนแห่งความจริงแม้ว่าเขาจะต่อสู้กับอี้เหวินจริงเขาก็ใช้คัมภีร์ลับแห่งกาลเวลาและมิติเพื่อฉีกกรอบเขตแดนแห่งความจริงออกจากกันเขาไม่สามารถเข้าใจความลึกลับของมันได้อย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้จางลั่วเฉินได้เปิดตาที่สามระหว่างคิ้วของเขาแล้วในเวลาเดียวกันเขาได้ปลดปล่อยพลังสมาธิอันทรงพลังเพื่อตรวจสอบกรอบเขตแดนแห่งความจริงอย่างรอบคอบที่ผู้พิทักษ์ประตูควบแน่นไว้ เขาไม่เพียงแต่ต้องการเอาชนะผู้พิทักษ์ประตูที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้น เขายังต้องการที่จะสามารถงัดความลับของกรอบเขตแดนแห่งความจริงจากผู้พิทักษ์ประตู และดูว่าเขาจะสามารถควบแน่นมันเองได้ไหม แม้ว่ามันจะยากมากแต่เขาก็มีหลักคำสอนในความจริงถึงสามสิบเก้าในหมื่น และความสำเร็จของเขาในเส้นทางแห่งความจริงนั้นสูงมากเป็นไปได้ที่เขาจะประสบความสำเร็จ จางลั่วเฉินและผู้พิทักษ์ประตู ก็อดไม่ได้ที่จะตกอยู่ในทางตัน พวกเขาปะทะกันอย่างดุเดือด บนชายฝั่งทะเลแห่งความจริงอัครเทวทูตไมเคิล จ้องมองไปที่จางลั่วเฉินด้วยแสงแปลกๆในดวงตาของเขาในความเป็นจริงเขากังวลมากกว่าคนอื่นๆว่าจางลั่วเฉินจะสามารถข้ามเขตที่เก้าของทะเลได้หรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วเขาเพิ่งข้ามทะเลไปและหลายคนคงจะเปรียบเทียบเขากับจางลั่วเฉินโดยธรรมชาติการที่จางลั่วเฉินสามารถข้ามทะเลสำเร็จหรือไม่นั้นย่อมส่งผลกระทบอย่างมากต่อชื่อเสียงของเขา เมื่อจางลั่วเฉินข้ามพื้นที่ทะเลขั้นที่เก้าได้สำเร็จความสำเร็จของอัครเทวทูตไมเคิลก็จะไม่มีนัยสำคัญ ท้ายที่สุดแล้วจางลั่วเฉินไม่ได้รวมกรอบเขตแดนแห่งความจริงเข้าด้วยกันเขาจำเป็นต้องฝ่าฝืนกฎที่กำหนดไว้ เทวทูตไม่จำเป็นต้องรับจางลั่วเฉินเป็นการส่วนตัว เขาถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะไม่ข้ามเขตที่เก้าของทะเลแห่งความจริงเขาเทียบท่านไม่ได้หรอกท่านเทวทูต สิ่งที่เรียกว่าความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่ไร้เทียมทานภายใต้ขั้นมหาเซียนนั้นไม่มีประโยชน์ในทะเลแห่งความจริงหากปราศจากกรอบเขตแดนแห่งความจริงแล้วแล้วก็แม้แต่มหาเซียนก็ยังต้องหยุดอยู่ที่นี่ จางลั่วเฉินน่ะยิงเกินไปเขาน่าจะสัมผัสได้ถึงความพ่ายแพ้มานานแล้ว ผู้ฝึกฝนของโลกสวรรค์พูดราวกับว่าพวกเขาได้เห็นฉากที่จางลั่วเฉินตกลงไปทะเลแห่งความจริงแล้ว อัครเทวทูตไมเคิลไม่ได้พูดอะไรสักคำ เขาแค่มองดูฉากบนทะเลอย่างเงียบๆเขาสามารถมองเห็นอัจฉริยะนับไม่ถ้วนในโลกได้แต่จางลั่วเฉินไม่ใช่หนึ่งในนั้น สามัญสำนึกมักจะใช้ไม่ได้เมื่อพูดถึงจางลั่วเฉิน เฉินจริงสถานการณ์ของจางลั่วเฉินไม่ดีเลย ข้าสามารถถอดเสื้อคลุมขนนกสวรรค์ของเจ้าออกได้ทุกเมื่อเลยนะ ฉีห้วยโหลกล่าวด้วยรอยยิ้ม สตรีพันดาราไม่กังวลนางกลับพูดอย่างใจเย็นว่า ไม่ต้องห่วงหรอกยังเร็วเกินไปที่จะสรุป ข้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาผลไม้สวรรค์ออกมาก่อนได้ เจ้ามั่นใจมากเลยนะอย่าเพิ่งท้อแท้ในภายหลังล่ะฉีห้วยโหลกล่าว แม้ว่าจางลั่วเฉินยังคงสามารถต้านทานการโจมตีของผู้รักษาประตูได้ แต่ยิ่งเขาล่าช้านานเท่าไหร่สถานการณ์ก็ยิ่งเสียเปรียบสำหรับเขามากขึ้นเท่านั้น หากไม่มีจุดเปลี่ยนสำคัญเขาคงตกไปในทะเลไม่ช้าก็เร็ว ในขณะที่จางลั่วเฉินกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดกับผู้รักษาประตู ชิงซีซเวียเฟิงเหยียนและเซี่ยงชุดหนานก็มาถึงเขตทะเลที่เก้าทีละคน เฟิงเหยียนอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยในขณะที่เขาดูการต่อสู้อันดุเดือดของจางลั่วเฉินกับผู้รักษาประตู พี่ใหญ่ไม่ได้ควบแน่นกรอบเขตแดนแห่งความจริงดังนั้นเขาจึงเสียเปรียบที่นี่ไม่เช่นนั้นเขาคงเอาชนะผู้รักษาประตูไปแล้ว เฟิงเหยียนกล่าว ในฐานะผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์แห่งพระราชวังเทพเป็นความจริงเขาได้รับการสอนวิชาลับ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถส่งต่อให้กับจางลั่วเฉินได้ พี่รองไม่ต้องห่วงหรอกข้าเชื่อว่าพี่ใหญ่จะต้องชนะแน่นอน ซิงชุนหนานกล่าว ซิงซีเสวียเปล่งเสียงออกมาว่า พี่จางเป็นคนพิเศษ เขาสามารถทำสิ่งพิเศษได้อย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ชิงซีซีเวียจึงขับเรือแห่งความจริงใกล้กับม่านแสงตรงหน้านาง ด้วยความกระตือรือร้นที่จะท้าทายผู้รักษาประตู นี่เป็นครั้งแรกของชิงซีซีเวียที่ข้ามทะเลแห่งความจริง และนางก็สามารถข้ามจากเขตแรกของทะเลไปยังเขตที่เก้าของทะเลได้ นางคือตำนานอย่างแน่นอน เมื่อเฟิงเหยียนและซิ่งชุนหนานเห็นสิ่งนี้ พวกเขาก็ไม่ลังเลและติดตามทันที พวกเขาตั้งตารอที่จะต่อสู้กับผู้รักษาประตูเขตที่เก้า ในชั่วพริบตา ผู้รักษาประตูสามคนก็ปรากฏตัวขึ้นที่ม่านแสง เช่นเดียวกับผู้รักษาประตูที่จางลั่วเฉินเผชิญหน้าอยู่ พวกเขาทั้งหมดยืนอยู่บนดินหนาทึบและควบคุมฟ้าดิน สีหน้าของเฟิงเหยียนเคร่งขรึม เขาประสานมือและกฎแห่งความจริงจำนวนมากก็โผล่ออกมาจากร่างกายของเขา กฎฟ้าดินผสมผสานกัน และควบแน่นเป็นโลกแห่งดวงดาวที่คลุมเครือ ดาวแต่ละดวงประกอบด้วยอักขระที่ซับซ้อนซึ่งอธิบายความจริงของโลก ศิษย์น้องเฟิงเหยียนควบแน่นกรอบเขตแดนแห่งความจริงอย่างรวดเร็วจริงๆ และมันยังเป็นมหาสมุทรแห่งดวงดาวไร้ชายฝั่งอีกด้วย นี่มัน ผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์แห่งความจริงทั้งสี่ที่อยู่ข้างๆเฟิงซีเบิกตากว้าง โดยไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็น เป็นเรื่องยากมากที่ตระกูลเฟิงจะมีอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นเฟิงซี ใครจะคิดว่าเฟิงเหยียนจะปรากฏตัวขึ้นในตอนนี้ ดูเหมือนว่าตระกูลเฟิงถูกกำหนดให้เจริญรุ่งเรืองในยุคนี้ เหตุใดเฟิงซีจึงสามารถมีสถานะที่สูงในพระราชวังเทพแห่งความจริงได้ เป็นเพราะกรอบเขตแดนแห่งความจริงที่นางควบแน่นคือมหาสมุทรดวงดาวไร้ชายฝั่ง มันเทียบได้กับสิบผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนางมีสะสมเพียงพอ ความแข็งแกร่งของนางจะเพิ่มขึ้นถึงระดับสิบสาวกศักดิ์สิทธิ์ นางมีความหวังที่จะข้ามเขตที่เก้าได้ ในเวลานั้นนางอาจจะสามารถกลายเป็นหนึ่งในสิบสาวกศักดิ์สิทธิ์ได้ อย่างน้อยเขาก็ไม่ทำให้บรรพบุรุษของเราอับอาย เฟิงซีพูดเบาๆ เฟิงซีรู้สึกพอใจเมื่อเห็นว่าน้องชายของนางเติบโตขึ้น ทันใดนั้นดวงตาของเฟิงซีเผยให้เห็นความตลกตะลึงขณะที่นางพูดว่า เป็นไปได้ยังไง ในขณะนั้นสายตาของนางจับจ้องไปที่ชิงซีซีเวีย นางเห็นว่าเบื้องหลังชิงซีซีเวียนั้นมีกรอบเขตแดนแห่งความจริงจริงๆ และมันก็กว้างใหญ่ยิ่งกว่ามหาสมุทรดวงดาวไร้ชายฝั่งของเฟิงเหยียนเสียอีก บุคคลนี้จริงๆแล้วเป็นผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์แห่งพระราชวังเทพแห่งความจริงเหรอ ทำไมข้าไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลย ดวงตาของตงฟางชิงวี่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เนี่ยเซี่ยงจือก็สับสนเช่นกัน ด้วยสถานะของเขา เขาควรจะยอมรับผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ในพระราชวังเทพเป็นความจริง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เนี่ยเซี่ยงจือก็คิดถึงความเป็นไปได้ บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นทายาทลับของบุคคลสำคัญในพระราชวังเทพเป็นความจริง เขาเชื่อว่าจะไม่มีกรณีที่สองเหมือนอัครเทวทูตไมเคิลดังนั้นชิงซีซีเวียต้องมาจากพระราชวังเทพเป็นความจริง ตงฟางชิงวี่ตกใจและพูดว่าเกิดอะไรขึ้นกันเจ้ามืดหน้าโง่คนนั้นเป็นผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกันเหรอเช่นเดียวกับเฟิงเหยียนและชิงซีซีเวีย เขตแดนแห่งดวงดาวอันลวงตาอันกว้างใหญ่ ปรากฏขึ้นด้านหลังเซี่ยงชุนหนาน มันไม่เล็กไปกว่าเฟิงเหยียน ผู้ฝึกฝนริมทะเลทุกคนไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้เมื่อเห็นฉากนี้ เมื่อใดที่มหาสมุทรแห่งดวงดาวไร้ชายฝั่งกลายเป็นเรื่องง่ายที่จะควบแน่นจนทั้งสามปรากฏขึ้นพร้อมกัน นอกจากเฟิงเหยียนแล้วอีกสองคนมีเบื้องหลังอะไรกันนะทั้งสองคนนี้คือผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังเทพเป็นความจริงหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมที่คนสามคนจะข้ามเขตที่เก้าของทะเลด้วยกันน่ะ เฟิงเหยียนเซี่ยงชุนหนานและชิงซีซเวียรู้สึกประหลาดใจมากที่พวกเขาสามารถเข้าถึงเขตที่เก้าของทะเลได้ ตอนนี้พวกเขาได้เปิดเผยกรอบเขตแดนแห่งความจริงแล้วพวกเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ดวงตาของเทวทูตไมเคิลหรี่ลงและมีแสงเย็นเฉียบแวบเข้ามาในดวงตาของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ โลกสวรรค์ที่จะค้นหาวิชาลับเพื่อรวมกรอบเขตแดนแห่งความจริงให้กับเขา เขาใช้ความพยายามอย่างมากแต่เขาทำได้เพียงควบแน่นดินแดนเบื้องล่างเท่านั้น เขาไม่คาดคิดว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถควบแน่นมหาสมุทรแห่งดวงดาวไร้ชายฝั่งได้ มันเป็นการโจมตีครั้งใหญ่สำหรับเขา ตอนนี้ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะสามารถผ่านเขตที่เก้าได้หรือไม่เฟิงเหยียนเซี่ยงชุนหนาน และชิงซีซเวียก็แซงหน้าเขาไปแล้ว ผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่ควบแน่นกรอบเขตแดนแห่งความจริงจะได้รับการเลี้ยงดูโดยพระราชวังเทพเป็นความจริง อนาคตของพวกเขาจะไร้ขีดจำกัด ช่วงระยะเวลาหนึ่งผู้ฝึกฝนจำนวนมากถูกดึงดูดไปที่เฟิงเหยียนเซี่ยงชุนหนานและชิงซีเสเวีย ไม่กี่คนที่ให้ความสำคัญกับจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินไม่รู้เรื่องนั้นเขาไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้ ความสนใจทั้งหมดของเขามุ่งเป้าไปที่การต่อสู้กับผู้พิทักษ์ประตูและทำความเข้าใจกับกรอบเขตแดนแห่งความจริง เขามีปราณเซียนมากมายเขาไม่กังวลเรื่องพลังงานจะหมด จริงๆแล้วเขาไม่ได้ถูกควบคุมโดยคนรักษาประตู ไม่ว่าการโจมตีของผู้รักษาประตูจะทรงพลังแค่ไหนเขาก็สามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายดาย แม้ว่ากฎสายเซียนทุกอย่างจะถูกระงับแต่เส้นทางแห่งความจริงเส้นทางแห่งกาลเวลาเส้นทางแห่งมิติและความสามารถการใช้กระบี่ที่ฝึกฝนอย่างเต็มที่ก็ไม่สามารถถูกระงับได้อย่างรุนแรงเกินไป ถ้าข้าฝึกฝนเส้นทางโบราณให้สำเร็จข้าอาจจะไม่รับผลกระทบเลยจางลั่วเฉินเดา เป็นการดีที่สุดที่จะข้ามมหาสมุทรแห่งความจริงโดยอาศัยพลังของตนเอง โดยความช่วยเหลือจากภายนอกความแข็งแกร่งของผู้รักษาประตูจะเพิ่มขึ้นตามลำดับซึ่งเพิ่มความยากในการข้าม จนถึงตอนนี้จางลั่วเฉินยังไม่ได้ใช้สมบัติใดๆรวมถึงกระบี่โบราณเฉินหยวน หลังจากแลกเปลี่ยนกันนับพันครั้ง จางลั่วเฉิน ได้ทราบรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับผู้รักษาประตูแล้วและมีความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับกรอบเขตแดนแห่งความจริง หากจางลั่วเฉินเต็มใจมีโอกาสสูงที่เขาจะสามารถรวมกรอบเขตแดนแห่งความจริง ระดับสวรรค์เบื้องบนได้อย่างไรก็ตามโดยนิสัยของเขาเขาจะพอใจกับกรอบเขตแดนแห่งความจริงธรรมดาเช่นนี้ได้ยังไง จางลั่วเฉินถอนหายใจเบาๆดวงตาของเขาสว่างขึ้นและเขากระซิบว่า ถึงเวลายุติเรื่องนี้แล้วข้าควรจะลองเขตแดนมิติที่ลึกล้ำที่ข้าเพิ่งควบแน่นมา ขณะที่เขาพูดกฎแห่งมิติเกือบล้านก็ปรากฏขึ้นในร่างกายของเขา พวกมันพัฒนาเป็นเขตแดนประหลาดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่าสามร้อยเมตร ทุกสิ่งในอาณาเขตมิติล้ำลึกอยู่ภายใต้การควบคุมของจางลั่วเฉินมันเหมือนกับสนามรบที่เปิดกว้างสำหรับเขาโดยเฉพาะ เส้นทางแห่งความจริงมีขอบเขตแดนแห่งความจริงเส้นทางแห่งโชคชะตามีประตูแห่งโชคชะตาดังนั้นเส้นทางแห่งมิติจึงมีความพิเศษในตัวเอง ความสามารถในการควบแน่นของเขตแดนมิติที่ลึกล้ำ ขอบเขตแดนมิติที่ลึกล้ำนั้นถือได้ว่าเป็นการอัปเกรดของเขตแดนมิติแต่การควบแน่นนั้นเป็นเรื่องยากมากหากใครต้องการควบแน่นเขตแดนมิติที่ลึกล้ำระดับหนึ่งมันจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัส อย่างน้อยที่สุดผู้สืบทอดแห่งพระราชวังเทพแห่งมิติที่มีปฏิสัมพันธ์กับจางลั่วเฉินก็ไม่สามารถควบแน่นเขตแดนมิติที่ล้ำลึกได้หรืออีกนัยหนึ่งพวกเขาไม่มีโอกาสได้ทำมัน ด้วยความสำเร็จในมิติของจางลั่วเฉิน เขาสามารถควบแน่นเขตแดนมิติที่ล้ำลึกเมื่อนานมาแล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่พอใจกับเขตแดนมิติล้ำลึกธรรมดา ดังนั้นเขาจึงเลื่อนออกไปจนถึงตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้วเส้นทางแห่งมิติคือเส้นทางหลักของเขา เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในอนาคตของเขา แน่นอนว่าเขาจึงจำเป็นต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบ มันไม่สามารถแกล้งทำเป็นเฉยชาเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียใจในอนาคตได้ หลังจากการต่อสู้นอกเมืองจักรพรรดิจางลั่วเฉินก็หายตัวไปชั่วขณะหนึ่งเขากำลังควบแน่นเขตแดนมิติที่ล้ำลึกจริงๆ เขตแดนมิติที่ล้ำลึกคือไพ่ตายของจางลั่วเฉินในการข้ามทะเลแห่งความจริงเมื่อเขตแดนมิติอันล้ำลึกพัฒนาขึ้น ทะเลภายใต้ระยะสามร้อยเมตรก็สงบลงอย่างมากแม้แต่กรอบเขตแดนแห่งความจริงที่ถูกควบแน่นโดยผู้พิทักษ์ประตูก็ถูกจำกัด เหตุผลก็คือเขตแดนมิติที่ลึกล้ำของจางลั่วเฉินนั้นดีที่สุด เขตแดนแห่งความจริงของผู้รักษาประตูนั้นธรรมดากว่ามาก แม้ว่าจะมีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์แต่ก็ไม่สามารถแข่งขันกับเขตแดนมิติที่ลึกซึ้งระดับหนึ่งชั้นยอดได้ นอกจากนี้จางลั่วเฉินยังใช้หลักคำสอนแห่งความจริงซึ่งเป็นหลักแห่งความจริงเพื่อสร้างเสริมเขตแดนมิติที่ลึกซึ้ง ดังนั้นเขาจึงสามารถปราบปรามกรอบเขตแดนแห่งความจริงได้อย่างง่ายดาย ต่างจากกรอบเขตแดนแห่งความจริงและประตูแห่งโชคชะตา เขตแดนมิติที่ลึกล้ำไม่สามารถมองเห็นได้มันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเราสัมผัสได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในนั้น ทำลาย จางลั่วเฉินเอื้อมมือออกไปและกดไปข้างหน้าเบาๆพลังทำลายล้างพุ่งออกมาและปกคลุมพื้นที่ที่ผู้รักษาประตูอยู่อย่างสมบูรณ์ ตูม มิติจำนวนมากถูกทำลายล้างทันทีเผยให้เห็นความว่างเปล่าอันมืดมิด ในเวลาเดียวกันกรอบเขตแดนแห่งความจริงที่ควบแน่นโดยคนรักษาประตูก็พังทลายลงซึ่งกลายเป็นเส้นแสงแห่งเซียนและหายเข้าไปในม่านแสง จางลั่วเฉินละทิ้งมิติที่ลึกซึ้งและยืนอย่างสงบในเรือแห่งความจริงเขาจ้องมองไปที่ม่านแสงตรงหน้าราวกับว่าเขากำลังรออะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าข้าจะไม่สามารถรับหลักแห่งคำสอนแห่งความจริงได้ต่อไปวิธีเดียวตอนนี้ก็คือ มุ่งหน้าไปที่เขตที่สิบของทะเล จางลั่วเฉินถอนหายใจ มันยากมากที่จะข้ามบริเวณเขตที่เก้าของทะเลแต่ไม่มีหลักคำสอนแห่งความจริงเป็นรางวัลเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะบอกว่ามันไม่ผิดหวัง แต่ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะผิดหวังไม่มีทางที่เขาจะไปหาพระราชวังเทพแห่งความจริงเพื่อขอหลักคำสอนแห่งความจริงได้ ดูสิดูสิจางลั่วเฉินเอาชนะผู้รักษาประตูได้แล้ว ด้วยเสียงร้องด้วยความประหลาดใจผู้ฝึกฝนหลายคนที่อยู่ริมฝั่งหันศีรษะไปมองจางลั่วเฉินอีกครั้ง จางลั่วเฉินประสบความสำเร็จจริงๆเขาทำมาได้ยังไง ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่เคยเปิดเผยกรอบเขตแดนแห่งความจริงเลยแม้แต่โซ่ตรวนแห่งทะเลแห่งความจริงก็ไม่สามารถยับยั้งเขาได้ น่ากลัวชะมัดญาติเลย จางลั่วเฉินเป็นคนแรกที่ข้ามเขตที่เก้าของทะเลแห่งความจริงได้โดยไม่ต้องพึ่งพากรอบเขตแดนแห่งความจริง เป็นไปได้จริงหรือที่จางลั่วเฉินจะข้ามเขตที่สิบของทะเลแห่งความจริงและปีนภูเขาแห่งความจริงได้นะ วันนี้เราจะได้เห็นปาฏิหาริย์หรือเปล่า และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม วันนี้อาจจะอ่านไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่นะไม่ค่อยจะดีเหมือนร่างกายมันจะอ่อนเพลียหนังตามันตกมันจะปิดตลอดเวลา ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ